โอ้ เฮ้ยนี่มันมังกี้ดีลูฟี่นี่เหรอ โอ้ มังกี้ดีลูฟี่ มันยาวย
ผลไม้ปีศาจ
มังกี้ดีลูฟี่
อืม
เอาพ่อ
เสร็จ
เอาพ่อจะไปขับวินมอไซค์ที่ไหนอะ พ่อจะไปขับวินมอไซค์ที่ไหนอะ วันพีน่ะมีอยู่จริง เอาพ่อจะไปขับวินมอไซค์ที่ไหนอะ
พี่ตองคันนี้เสร็จแน่
พ่อทำอะไร
พี่ตอง
ครับ
พี่ตอง เฮ้ย เฮ้ย ไม่เหม็นได้ไงอ่ะ
No, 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 no.
อ่า พ่อกันหายใจตั้งนาน ขมคอเลยทีเดียว เฮ้ยใครอะ ไปเปลี่ยนที่ไปเปลี่ยนที่หายแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย มีคนเข้ามาอีกแล้วไปถ่ายหน้าบ้านดีกว่า เฮ้ย
No, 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 no.
โอ้
โอเคจบ
โหพ่อบ้านสวยมากเลยอะ
ก็ใช่อะสิพวกเองอะชอบทำเลอะเนี่ยโอ้กว่าจะปาเสร็จ จะไปไหนอีกเนี่ย
ก็จะไปเตะบอล
เอาเหรอ
พ่อ เนี่ยไปกินโอวัลติน
เฮ้ย เอ้า
รวยแล้ว เฮ้ยรวยแล้ว แล้วนะพ่อ
No, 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 no.
โทรศัพท์ หมอบลง
อุ้ยเอาละครับ
มีอะไรเปล่าฮะ มีอะไรไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
แล้วไป บายเจอกัน
เฮ้ย เฮ้ย
ขอโทษค่ะ
ไม่เชื่อ หันหน้ามาอย่างนี้หันหน้า